ครับ
โอ้โห เยี่ย
โอ้ โอ้
โอเคโอเคโอเค โอเคเรารู้แล้ว
โอเคเรารู้แล้ว
ไอ้ไอ้พี่พี่เสือเนี่ยบอกตรงๆว่าไม่ค่อยเป็นห่วงเป็นห่วงไอ้สองคนถัด
ครับ
นี่นี่นี่ระดับระดับ
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรื่อง ระดับเรื่องผมเนี่ยบอกไว้เลย
อะไรครับผม
มันต้องเตรียมกันก่อน มันต้องเตรียมกันก่อน
ไม่
คุณเอาข้างขวาผมเอาข้างซ้ายแล้วกันนะ
เรา เราจะบอกว่าเมียของพี่เสือก็เหมือนเมียของพี่ปูยุแล้วก็พี่แอสตันโอเคป่ะ
อ่า โอเคนะขอบคุณมากอ่า
เพราะว่าพี่เสือร้อยเมียวันนี้ไม่ไหวแน่ๆ
อ่า
ครับผม
ขอแบ่งมาหน่อยนะพี่เสือนะ
เยอะไป ครับเอาละอ่ะงั้นวันนี้ใครมาเชียร์นะครับผมแอชตันกับฟูยุขอเสียงเลย
ครับ
โอ้โห ขอบคุณมากขอบคุณมากโอ้โหโอ้โห ขอบคุณ แค่นี้ก็หล่อแล้ว
แป๊บนึง โทษนะ
มึงหอมแก้มกูอีกแล้วอ่ะ
ตะกี้ ได้ยินเสียงดังที่สุดอะ
ดีใจอ่ะ
ไม่ใช่เสียงกรี๊ดนะเสียงโอ้โห
อ่ะ มา
อะไรฮะ
เออครับมันต้องเตรียมกันก่อน บิวบิวบิว
ใช้ได้อยู่ใช้
บิว
เดี๋ยว
ใช้ได้ใช้ได้อ่ะตอนต่อไปตอนต่อไป
ผมบอกเลยว่าตอนนี้นะฮะ
อะไร
แห้งแล้วผมตอนผม
น่าน่าเป็นน่าเป็นห่วงเหมือนกันอ่ะขอกำลังใจขอกำลังใจเตรียมเตรียมกับแฟนๆล่วงหน้าหน่อย
นั่นผมครับ
ใคร
พี่เมฆไม่ไม่ยังไม่ติด
เน่เน่เน่คุณสองคนเริ่มต้นด้วยงานส่งจูบก่อนยังไม่ต้องพูดอะไรหนึ่งสองสาม
อ่ะ อ่ะอ่ะ นะครับ
พี่เสือครับอะไรผมขอแบ่งเมียพี่เสือมาให้ตอนผมหน่อยได้ไหมฮะ
ครับ แต่ก่อนแต่ก่อนจะแบ่งเมียวิกเตอร์ช่วยรูดซิปด้วยนะฮะ
รอ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
รู้แล้วรู้แล้ว
เอารูดแล้ว
วันนี้ไม่โดนวันนี้ไม่โดนแน่
เอาวันนี้ใครมาใครมาเชียร์นะเซโร่และมิตันขอเสียงหน่อยแล้ว ใช้ได้
ถึงเวลาเอางี้ดีกว่าอะไรคุณต้องการเสียงกรี๊ดมาเลยเลโอ
ครับ
ว่าใครมาเชียร์คุณบ้าง
อะไร
โอเค
เอาไหม
ของของผมอะ
พร้อมครับพร้อมกันนะฮะ
อ่าเอานะ
เสียงกรี๊ดเฮ้ยคุณเลโอเขาอยู่ตอน Perfect Match นะ
อ่า
แสดงว่าเขาก็ต้องมีแบบร่างทรงพี่เสือบ้าง
เอ๊ะ เขาก็เล่นเหมือนกันคือรับรับหลังรับหลังพี่พุทธเนี่ยเขาบอกผมตลอดนะว่าแฟนคลับเขาเยอะกว่าพี่นะ
อ่า เออในเขาบอกพี่ตลอดเขาเขาคุยกับผมด้วย
รับเยอะกว่าพี่อ่ะพูดกับผมตลอดนะเอาเขาพูดตลอด
อะไรครับผม
ใน ในเรื่องคุณชื่ออะไร
ชื่อพี่แม็กครับผม
พี่แม็กพี่แม็กเดี๋ยวซาวเสียงพี่แม็กนะพวกเรานะ อ่าฮะ นี่ พี่พุทธมาทำงานที่โรงหนังพออะไรนี่บ่อยมากยังไม่เคยได้ยินเสียงแอร์เลยว่าเสียงแอร์มันดังขนาดไหน ไหนใครมาเชียร์พี่แม็กบ้าง เฮ้ยก็ได้อยู่นะโอเคโอเคดังกว่าเราอีกว่ะ
เฮ้ย ใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ย เฮ้ยพี่ คนไปเชียร์พี่แม็กเยอะกว่าไปเชียร์ฟูยุอีกว่ะ
นั่นน่ะดิ แล้วกลับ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 
เฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอ่ะตอนนี้พระเอกยนต์ครบแล้วคุณไปเชิญนางเอกของพวกคุณมาสิเออ
ไปกลับไปเลยไปเลยไปเลย อ่า
อ่
อยากเจออ่ะไปไป
โอเคครับผม
า
เชิญนางเอกมาหน่อยอยากคุยอยากคุย
มาเลยครับผม
ได้
อ่าเชิญเลย
มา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 มี่เดี๋ยวฟูยุดูแลเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชิญเดี๋ยว
ช้อนไม่อยู่ช้อนไม่อยู่เดี๋ยวฟูยุดูแลเอง
ครับ โทษนะเอสเธอร์ครับเอสเธอร์เดินเหมือนมาแบบจะเอากระโปรงมาครอบไข่นะ
โอ้โหแต่ละคนเต็มเฮ้ยเฮ้ยเมาอะไรอ่ะ
เอ้านางเอกผมอ่ะปะโถ
ชอบ ชอบท่าเอสเธอร์เดินขึ้นเวทีมาก
ยังไงพี่ยังไง
ทำไมฮะ
เอสเธอร์ตะกี้กล้องกล้องทีวีจับไม่ทันขอเดินอีกทีได้ไหมฮะสมมุติสมมุติสมมุตินี่
ยังไง
มาแล้วนะฮะ
เออ ยก
ขอเชิญนะครับนางเอกจากตอน Boy Paradise
มาเลยมาเลย
มาแล้วนะฮะโอ้โห
โอ้โห
กระโปรงเขายาวไง
แล้ว ลักษณะเหมือนน้ำท่วมนะครับอ่ะ
เดี๋ยวล้มไงบอกยาวบอกยาว
เชิญแต่ละคนนั่งประจำที่กันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะ
อ่า ครับผม
พี่เสือนั่งนู่นพี่เสือนั่งนู่น
ครับ
อะไรนะฮะ
พี่เสืออ่านั่งประจำเฮ้ย
เปลี่ยนเรื่องค่ะเปลี่ยนเรื่อง
เดี๋ยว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 
แม่พระเอกเขาไม่มาคุณเอ้ย
ผิดผิดเรื่องแล้วไม่ไม่และธรรมดาข้างเอสเตอร์ผมรู้
อะไรฮะ
คิดจริง
ผมรู้ โอเค
เดี๋ยว
อะไรครับผม
ผมก็ต้องไปนั่งข้างนางเอกผมสิฮะเออ
เออไหนนางเอกคุณอยู่ไหน
ทำไมเดินเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่
อยู่นี่อยู่
เอ้า
อยู่
นี่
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 ดูดู
นี่นะ
จูเนียร์ไงจูเนียร์คนดีคนเดิม
เออ
แก่แล้วไง
เออ
สายตาไม่ค่อยดี
ครับผมอ่ะ
เออเดือนเดือน
นี่ผมก็บอกเลยนะว่าคิดจริงเหมือนกันนะครับ
ครับ
ครับผมอันนี้คืออันนี้นางเอกคิดจริงเหรอ
นางเอกคิดจริงนะครับ
ไม่แต่จะบอกว่าเมื่อกี้ที่ที่ซาวเสียงกันอะคือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เออจะบอกว่าใครเสียงกรี๊ดใครดังกว่ากันเพราะว่าพวกเราคือรักนะเป็ดโง่ทั้งหมดเลยนะครับเพราะ
อะไรฮะ ครับผม
อ่า
ฉะนั้นแล้ววันนี้ขอเป็นกำลังใจในการเปิดงานให้กับพวกเราหน่อยนะครับขอเสียงให้กับ
เออ
Ugly Duckling หน่อยครับ
เย้
เย้เห็นไหม
มามา
เห็นไหมพี่พุทธเขาน่ารักนะ
น่ารักน่ารัก
เออน่ารักนะ
น่ารักไม่พอแต่แกยืนหน้าผมตูดแน่นมากเลย
เออ
นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเริ่มต้นที่นาง
ต่อแล้วไม่ไม่ใช่เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
คน โอ้
สารภาพมาแล้ว
คนอื่นนั่งกันหน้าเพลียเลยอ่ะ
อ้าว
เฮ้ยยังมีคนอื่นอีกมันโอ้
ครับผม
อยากอ่ะอยากต่อ
ไม่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกอบอุ่นเหมือนมีคนปกป้องเรา
ฮะ อ่า
เอ
อ่าเป็นผู้ชายที่อบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ ครับคือชอบ character ในซี
อ๋อ
ใช
รีส์เขาเอ่
นั่นนั่นคือในซีรีส์แล้วถ้าเกิดชีวิตจริงล่ะครับ
อ
ต้องเลือกคนหนึ่ง
เกี่ยวอะไร
มันไม่ได้เป็นคำถาม
เออชีวิตจริงไม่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 เลือกเลย
ครับ
ไม่เลือก
ได้ไหม
ครับผมพี่นิกกี้นั่งดีกว่าถามมากแล้วมันเจ็บตัวนะครับอ่ะต่อไป
ครับ
อ่ะ
น้องมุกน้องมุกอ่าในในเรื่องเนี่ยคู่พี่เสืออยู่แล้วแต่ถ้าสมมติว่าเลือกพระเอกได้เนี่ยสักคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
จะเลือกใคร
อืม
เลือกพี่เสือค่ะ
โอ้โห
เออ
ทำไมอ่ะมุกทำไมอ่ะ
ทำไมทำไมทำไมถึงเลือกพี่เสือ
อ๋อเพราะว่าพี่เสือเนี่ยไม่ได้ดีเกินไปแล้วก็ไม่ได้เถื่อนเกินไปอย่างเงี้ย
หมายความว่ายังไงไม่ได้เถื่อนเกินไป
หมายความว่ามันอยู่แบบ กลางๆ
อยู่กลางๆคือแอสตันเนี่ยเขาก็จะดีมากๆเลย
อ๋อดีเกิน
อ่ะแอสตันเนี่ย
ฮะ
ดีเกินไป
ก็ดีดีไปแล้วก็
ใช่แล้วก็
ไอ้นั่นก็เถื่อน
ฟูยุฟูยุ
เซเซโร่จะ
เกินใช่ไหม
เออ
แย่ไป
ฟูยุเลวไป
อ๋อ
น่ารักน่ารัก
น่ารักไปน่ารักไป
น่ารักน่ารักพี่เสือพี่เสือ
พี่เสือก็แบบกำลังดีค่ะ แล้วก็มีความจริงใจด้วย
เออกำลังดี
กำลังดีเขาเรียกว่าหล่อกำลังดี
นี่
เออ
สมกับเป็นเมียพี่เสือมากๆอ่า
ครับผมอ่ะอ่ะต่อไปอลิสบ้างน้องนีน้องนีถ้าต้องเลือกพระเอกสักคนจะเลือกใครจ๊ะ
ขอเลือกคู่ตัวเองเหมือนกัน
เฮ้ย
อ่าเลือกแอสตันเหมือนกันทำไม
โอ้โห
แสดงว่าติดใจ
ล่ะครับ ติดใจ
พี่ใจเย็น
ไม่ใช่
อ่าทำไมถึงเลือกแอสตัน
เพราะอะไรเพราะอะไร
ไม่เพราะเขาแบบเออเหมือนเออเป็นทั้งผู้ใหญ่ในเวลาที่ต้องการแล้วก็เป็นเหมือนกับคนขี้อ้อนในเวลาที่แบบมุ้งมิ้งอะไรอย่างงี้
โอ้ย
โอ้
เดี๋ยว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 
เฮ้ยเขาคิดจริงนะ
ในในตอนที่เขามองตากันมันเหมือนแบบมันมีอะไรบางอย่างจริงอยู่นะฮะเฮ้ยเฮ้ย
เออ มันมันแบบมัน
เฮ้ย
spark ครับผม
ใช่เราได้ยินข่าวมาตั้งแต่ตอนถ่ายแอบ Pretty Girl แล้วนะฮะ
ว่าว่าว่าไงพี่ว่าไง
ว่าอะไร
ว่าสองคนนี้แอบมีอะไรกันหรือเปล่าวะ
ไม่ใช่แล้วพี่พุทธ
แอบคุยอะไรกันหรือเปล่า
เฮ้ยเหรอครับผิดคนหรือเปล่าพี่ชายผมหรือเปล่านั่นน่ะ
เราอีกแล้วเหรอ
อีกแล้ว
ไอ้นี่
โอ้โห
นี่พี่ผมไม่ได้จ้องทุกคนเลยนะ
อะไร
ไม่มีใครตอบชื่อผมทุกคนเลย
เดี๋ยวก่อน
จ้องพยายามจ้องพยายามจ้อง
ตอนเนี้ยตอนเนี้ย
ไม่มีใครมองนี่เอาไอ้ว่ะนางนางเอกเขารู้หรือไหมเขารู้ไหมว่ากูนั่งอยู่ข้างหลังอะ
อ๋อ อะไร เขารู้เขาน่าจะรู้เขาน่าจะรู้เขาน่าจะรู้
เขารู้ เขารู้ไหมเขารู้ไหม
เอาเลยว่าตอนเนี้ยคะแนนเนี่ยหนึ่งแล้วก็ตรงนั้นสอง
แอสตันนำแล้วนะฮะ
อีกสามคนตอนเนี้ยเงาๆเลยอ่ะ
นี่แหละ
เออ
น้องมายครับโอกาสสุดท้ายแล้ว
เอาเว้ย อ่า
โอกาส
จะเลือก
อ่
สุดท้าย
จะเลือกใครจะเลือกใคร
า ไป
เอา
เซโร่เซโร่เซโร่เลย
จ้องจ้อง จ้องกันหน่อยจ้องอ่ะ
โอ้ยน้องมุกนี่ก็ชมพี่ชายตัวเองจัง
ไป
อ่ะ
ไม่คือไม่คือความหวังเดียวแล้วนะ
ฮะ
ยังไง
ไม่คือไม่คือโอกาสสุดท้ายแล้วที่แบบเซโร่จะมีคะแนนบ้างอะ
อ่าอ่างั้นเลือกเซโร่ละกัน
อ่า
ไม่ร้องแล้ว
เดี๋ยวก่อนอันเนี้ยเลือกเพราะอะไรเลือกเพราะสงสารหรือเปล่า เพราะว่าตอนข้างหลังก่อนขึ้นเนี่ยเลือกใครนะข้างหลังก่อนขึ้น
ขนาดเลือกใคร
คะ
เอาจริงๆเอาจริงๆเอาจริงๆแบบเมื่อกี้แบบเมื่อกี้
อ่ะเอาจริงๆเอาจริงๆนะ อ่ะถ้าไม่สงสารเซโร่เลือกใคร
ข้างหลังก็เลือกเลือกเลือกพี่เสือ
เห็นไหม
โอ้ ทำไมอ่ะ
โอ้เป็นผู้หญิงคนไหนก็อยากเลือกพี่เสือจริงๆพี่เสือเซ็กซี่
ทำไมทำไมทำไม
ช่วยเอาเสื้อพี่เสือสิบเมียให้น้องหน่อยฮะ
เออ
โอ้โหนะครับอ่ะสรุป
เลือกไซโร่เลือกไซโร่ค่ะ
สรุปแล้วจุดอ่อนของเราวันนี้นะครับ <laughs> เซโร่มิตันแล้วก็ฟูโย ขอเสียงกรี๊ดหน่อย อ่า
พี่แม็กซ์ด้วย
พี่แม็กด้วยพี่แม็กไปเลยนะครับผมนะครับ
อ่ะถามนิกกี้หน่อย
ครับพี่
อะไร
ถ้าเกิดต้องเลือกนางเอกเป็ด
ฮะ
คนเดียว
อ๋อนี่สลับด้วยเหรอ
คนเดียวเลย
ครับ
อ่า
คนเดียวนะ
นิกกี้แหมทำไมต้องจริงใจขนาดนี้ด้วย
เอา
อยู่ดีๆน้ำเสียงก็จริงจัง
เอา เอาแบบความจริงนะพี่มันกวาดสายตา
เอาแบบความจริงเลย
อ่าเลือกใครคน
ไปทั่วเลยเว้ยฮะ
ฮะเลือกได้คนหนึ่ง
อ่า
ถ้าต้องเลือกนะ
เป็นเป็นแฟนในชีวิตจริงอ่ะ
เอางี้ถ้าเลือกให้เดินไปนั่งข้างๆเขา
ฮะ
ให้เดินไปนั่งข้างๆเขาอ่า
เอสเตอร์ไม่ต้องตัวเก่งนะไม่ต้องกลัวขนาดนั้น
เอสเตอร์กลัวลักษณะเหมือนกลัวอะไรครับ
ผมเนี่ย เลือกคนนี้อยู่แล้ว
คนไหนฮะ
สุปรีลีลา
เฮ้ย
เครียดอะเครียด
ทำไมถึงเลือกสุปรี
ทำไม
อะไรนะฮะ
ทำไมถึงเลือกสุปรี
เพราะว่าคนอื่นเนี่ยผมสนิทมาก
ครับ
เออ
น้องไม้เนี่ยตอนแรกก็นี่ก็คือความฝันของผมเหมือนกัน
ครับ
เออ
ดับเบิลยู เจ ไมเนี่ยเป็นความฝันของผมเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
แต่
อ่า
ผม
พอมาสนิทแล้วโอ้สกอยมาก สกอยมาก
ก็เลยไม่เอา
อันเนี้ยเขาสกอยอ่ะ
สกอยสกอย
อ่ะแล้วน้องนีนน้องนีนยังไงน้องนีนนี่ร่วมงานด้วยทำไมไม่ปิ๊งเลย
ฮะ
น้องนีนอ่ะ
เป็นเด็กที่ร้องไห้แล้วน่ารำคาญมาก ก็เลยแบบ
ก็เลย
อย่าว่าน้องผม
อะไรปกติไม่ร้องไห้ปกติเข้มแข็งไง
อ่า
เออ
อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเลี้ยงไก่เปล่าคุณไม่ชอบไก่
อ่า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
นะ
แล้วน้องมุกอ่ะน้องมุกน้องมุกไง
ฮะ น้องมุกเหรอเอาง่ายๆน้องมุกผมจะรักได้ไงเมื่อวานน้องใหม่ซื้อเอแคร์มาหกชิ้น
เออ ทำไมฮะ เออ
ผมกินไปชิ้นเดียวอีกห้าชิ้นมุกกินหมด
ประเด็นคือประเด็นคือ
อย่างนี้เลี้ยงยากอย่างนี้เลี้ยงยาก
ประเด็นคือมีอีกกล่องมีอีกกล่องแล้วเหลือสามชิ้น
อ่า
เออ
หนูหยิบไปชิ้นหนึ่งน้องมุกหันมาค้อนขวับใส่
โอ้เหรอ
แล้วก็แล้วก็ข้างหลังเนี้ยข้างหลังเนี้ยเข้ากล่องเข้ากล่องหรือขนมมีชื่อเขียนของตุ๊กนะติดทุกอัน
ประเด็น ครับ อ่าเห็นไหมล่ะ
อ๋อคือต้องห่วงของกินนิดนึง
ห่วงของกินนิด
ใช่
อันนี้ก็เลยไม่ไหว
นึง
ไม่ไหวไม่ไหว
ก็เลยเลือกเอเซอร์อันนี้ดูแบบว่าลึกลับดี
เลือกเอสเธอร์เลือกเอสเธอร์
ครับผมเอเซอร์โอเคไหมครับเอเซอร์ทำได้
ยิ้มแบบนั้นแปลว่าอะไรพี่
เอาเอาเอาตัวไปเก็บได้ไหมคะ ขอลบ
เออ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
เออ นะครับ
อ่า
โอเคนี่คือความสนุกสนานนะครับเพราะว่าแน่นอนหลายๆคนเนี่ยนะครับก็ได้ดูไปแล้ว
นางเอกผมเอง
อะไร
น้องนีน
คนนี้เลยฮะ
ทำไมฮะอันนี้ใครเป็นคนตั้งให้
ไม่ใช่ก็แบบเออเวลาแบบฉากที่แบบผู้ชายต้องเข้ามาใกล้มันก็เป็นกลไกป้องกันอัตโนมัติไงแบบ
ครับ
อย่าเข้ามาใกล้ไม่ตบแค่
ตบเลยเหรอเพราะ
โห
แบบตีๆออกไป
แต่บอกเลยว่ามือมือเขาหนักมากเพราะว่าด้วยสรีระของเขาที่คล้ายกับผู้ชาย
อ่ะฮะ
ครับ
เขาแค่สูง
ตีเขา
คุณเป็นนางแบบนางแบบเออ
แรง แรงเขาเยอะมาก
เออเขาเรียกหุ่นนางแบบไม่ใช่ผู้ชาย
อ่
เออ
อ่
า
แรงเขาเย
า
อนา
อะจริง
อนาคตนี่ไม่ใช่นางเอกก็เป็นนักวอลเลย์บอลทีมชาติ
ใช่
นี่คนนี้และ
นะฮะ
อะไร
ที่สำคัญคืออะไรไหมเป็นนางเอกที่ห่วงตัวมาก
ยังไงฮะ
ทำไมอ่ะ
พี่เรื่องอื่นนะเขาได้จูบกันทุกคนนะ
ทำไม แล้วคุณได้อะไรไหม
โหได้อะไรเลยโอ
อะไรอะไรอะไร
มีอยู่ฉากหนึ่งพี่แก้วบอกว่าให้ฟูยุอะแบบจมูกอะติดกับอลิสหน่อย
แล้วเออ
เออ
แล้วผมก็แบบจมูกติดพี่
ห้าสี่สามสอง
ผมเผลอเหมือนลมมันพัดอะลมมันพัดปุ๊บเองไปโดนโอ๊ยไปโดนแก้มนิดเดียว
ทำยังไงฮะ
ครับ
พี่แก้วเรียกพี่แก้วพี่แก้วโดนแล้วโดนแล้วแล้วก็ โดนแล้ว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 
น้องเขายังเด็กไง
น่ากลัวน่ากลัว
เอ
เขาหวงตัวไง
อ
หวงตัวมาก
อ่า
ครับผม
ต้องให้พี่เสือจัดการซะหน่อยแล้วแบบนี้
นี่ เดี๋ยวจัดไปเรื่องหน้า
อะไร
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เสือจัดให้
พี่แก้วพี่แก้วโดนแล้วพี่เสือเลือดกำเดาไหลเลยฮะ
เออแสดงว่านี่ confirm เลยเรื่องของมือหนักจริงนะครับอ่ะเดี๋ยวไปนินจะแก้ตัวอะไรไหม
ครับ ใช่ใช่
ยังไม่ได้แก้ตัวเลย
เออนี่พูดซะหน่อยพูดซะหน่อย
แบบฉากเออก็ห่วงตัว
หวงตัว
ตัว
ทำไมหวงคือหวงเนี่ยเป็นเฉพาะกับนิกกี้แล้วก็เมาหรือเปล่า
ไม่เป็นกับพี่นิกกี้หนักกว่า
อ๋อทำไมฮะทำไมฮะ
เพราะว่าพี่นิกกี้พี่นิกกี้จะมีท่าทางแบบ
พี่นิกกี้ดูไม่น่าไว้ใจ
ใช่
อ่า
นิกกี้ครับ
พี่
ยังไงฮะน้องไม่ไว้ใจคุณ
เนี่ยเขาไม่มีใครไว้ใจผมจริงๆผมไม่เคยคิดอะไรกับใครเลยนะ
จริง
คิดเป็นน้องหมด
โอเค
เอาความจริงคิดเป็นน้องหมดเอสเซอร์
สาบาน
ฮะ
สาบานขอ ขอให้บ้านเบิ้ม
จริงผมคิดเป็นน้องคือผม
เฮ้ยนั่นมันบ้านบ้านผมด้วยนะ
ที่ผมจริงผมอะเอาคนที่ผมผมคิดเป็นน้องหมดจริง
เออ
มีไลน์ทุกคนแต่ไม่เคยส่งหาใครเลย
เหรอ
เออไม่เคยเลย
จริงเหรอ
แต่มีไลน์ทุกคนแล้วเอเธอร์ยังไม่มีไลน์เอเธอร์เลย
นั่นนั่น นะครับอ่ะโอเคผ่านไปนี่คือฉายาแรกนะครับ
ครับ
ฉายาที่สองมาเลย